ยังคงต้องตามกันต่อเนื่องครับหลังจากที่แม่ตั๊กกรกนกและป๋าเบียร์การพลถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำในคดีฉ้อโกงประชาชนและทำผิดพรบคอมพิวเตอร์แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบลงแค่นั้นนะครับเพราะทางปคบยังคงเดินหน้าตรวจสอบบัญชีรวมถึงทรัพย์สินต่างๆของผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้ครับทางปคบเองก็มีการนำกำลังพร้อมหมายค้นศาลอาญานะครับเข้าตรวจค้นเป้าหมาย 3 จุดด้วยกันครับจุดแรกเป็นบ้านหลังหนึ่งภายในซอยรามอินทรา65 แขวงท่าแร้งซึ่งเป็นบ้านพักของนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊กเนี่ยแหละครับแล้วก็นายการพลเรืองอารามหรือว่าป๋าเบียร์สองผู้ต้องหาในคดีหลอกขายทองคำออนไลน์ส่วนอีก 2 จุดครับที่เหลือเป็นสำนักงานบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในเครือของแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์จากการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้ง 3 จุดดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถอายัดรถหรูได้เพิ่มเติมอีกจำนวน 3 คันประกอบด้วย Lamborghini รุ่น Huracan Evo RWD ทะเบียนกรุงเทพมหานครจำนวน 1 คันรถยี่ห้อ Porsche รุ่น 911 Carrera S Coupe สีขาวหมายเลขทะเบียน 9 กไก่งองู 222 กรุงเทพมหานครจำนวน 1 คันและก็มีรถตู้ VIP นะครับยี่ห้อ Volkswagen หมายเลขทะเบียน 1 นหนูจอจาน 8946 กรุงเทพมหานครจำนวน 1 คันขณะที่รถสปอร์ตยี่ห้อมัดแตงนะครับรุ่น Eco Boost Fastback สีดำทะเบียน 9 กไก่ลจุฬากรุงเทพมหานครรถหรูที่อยู่ระหว่างการตามหาอีกคันนั้นเบื้องต้นมีรายงานมาว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ได้มีพลเมืองดีครับนำรถคันดังกล่าวมาส่งมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยจอดทิ้งไว้ที่หน้าอาคารพิทักษ์สันติกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการอายัดเอาไว้ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถอายัดรถหรูที่อยู่ในการครอบครองของผู้ต้องหาทั้งสองรายได้จนเกือบครบถ้วนแล้วในขณะเดียวกันครับวันนี้ก็มีกลุ่มผู้เสียหายนะครับในคดีของแม่ตั๊กเนี่ยเข้ามาทวงถามความคืบหน้ากับตำรวจครับถึงกระบวนการทำคดีและก็การตรวจสอบเส้นทางการเงินเส้นทางทรัพย์สินของแม่ตั๊กรวมทั้งบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่อาจเข้ามาแทรกแซงคดีดังกล่าวทำให้ผู้เสียหายไม่ได้รับความเป็นธรรมโดยช่วงแรกนะครับบรรยากาศค่อนข้างดุเดือดครับเพราะผู้เสียหายมองว่าที่ผ่านมากลุ่มผู้เสียหายได้รับข้อมูลและก็รายละเอียดจากโซเชียลและสื่อมวลชนมากกว่าจากตำรวจซะอีกทำให้กลัวว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้าผู้เสียหายจึงได้มีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาส่งมอบให้กับตำรวจขณะที่พันตำรวจโทปริญญาปาระครับรองผู้กำกับการกองกำกับการ1กองบังคับการปคบระบุว่าอยากให้ผู้เสียหายเนี่ยเชื่อมั่นในการทำงานของพนักงานสอบสวนโดยได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆมีการสอบพยานในทุกมิติและก็จะมีการเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อสรุปสำนวนส่งฟ้องผู้ต้องหาให้ได้นะครับภายในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ซึ่งหากไม่เป็นไปตามขั้นตอนพนักงานสอบสวนเองก็จะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 ทั้งนี้หากประชาชนมีหลักฐานเพิ่มเติมก็สามารถนำมามอบให้กับตำรวจได้และหากผู้เสียหายคนใด ไม่มาแจ้งความภายในกรอบระยะเวลาดังกล่าวก็ยังมาแจ้งความภายหลังได้ตำรวจก็สามารถตั้งเป็นคดีใหม่ให้ได้ขอให้ผู้เสียหายไม่ต้องกังวลที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกเจนุชเมียหลังและซ้อขวัญกลุ่มคนสนิทของแม่ตั๊กให้มาพบภายในสัปดาห์นี้แต่ยังไม่มีบุคคลใดประสานติดต่อว่าจะมาพบส่วนกระเป๋าซึ่งเป็นคนสนิทของแม่ตั๊กยังไม่ได้มีการออกหมายเรียกแต่ยืนยันว่าจะดำเนินการกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะใหญ่หรือมีใครสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็จะดำเนินคดีแบบไม่ละเว้นส่วนที่ผู้เสียหายตั้งข้อสงสัยว่ามีกลุ่มนายทุนจีนเทาหรือกลุ่มบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่เบื้องหลังหรือไม่นั้นยืนยันว่าไม่พบนอกจากนี้นะครับขอให้ประชาชนเข้าใจว่าตำรวจจะดำเนินการอะไรต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนไม่ใช่ว่าเอาหลักฐานจากโซเชียลมาแล้วจะสามารถดำเนินการได้เลยเพราะตำรวจต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานในทุกมิติและฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้เสียหายรายอื่นสามารถเข้าแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจท้องที่ทั่วประเทศไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่ปคบ.เพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการสั่งให้รวมสำนวนไว้ที่ปคบ.แล้วแต่ขอให้พนักงานสอบสวนแต่ละท้องที่ส่งสำนวนมารวมภายในวันที่ 25 ตุลาคมนี้เพื่อให้ทันส่งฟ้องผู้ต้องหาภายในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้แน่นอนเลยครับว่านอกเหนือจากแม่ตั๊กป๋าเบียร์ก็ยังมีหลายคนนะครับที่ประชาชนคนไทยและก็ในโลกออนไลน์อยากรู้คำตอบโดยเฉพาะเมียหลังครับว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนซึ่งตำรวจมีการเรียกสอบปากคำแล้วแต่เธอก็ยังเงียบหายมีเพียงความเคลื่อนไหวจากผู้เห็นเหตุการณ์อย่างล่าสุดเลยครับก็มีพี่มอเตอร์ไซค์วินเนี่ยแหละฮะออกมาเล่าเรื่องชวนน่าตกใจครับเพราะเขาและเพื่อนเคยถูกว่าจ้างและรถที่ใช้ตอนที่ถูกจ้างก็เป็นรถที่เมียหลังเคยบอกว่าเธอซื้อด้วยเงินสดในราคา 1,600,000 บาท
โอเคราคาคันนี้เท่าไหร่คะพี่
1 ล้าน
อันนี้คือเศษนะคะนับก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาละซื้อรถมาให้ขับเลย
ยังใหญ่เลยอ่ะโอ้โห
มีพี่เบียร์เป็นไอดอลไหมเหรอเนี่ยซื้อมาให้ขับเลยเนี่ยซื้อรถให้ขับเลย
สวยมาก
วันนี้ซื้อสดได้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
3 ล้านกว่าวิวอะค่ะ อยากได้รถแม่ตั๊กอยากได้รถแม่ตั๊กค่ะ
สั่งมีออเดอร์สั่งไปเยอะยังครับตอนนี้
เยอะค่ะ เยอะอยู่ชอบสีแดง
เราเป็นแก๊ง ขับไปด้วยกัน
เป็นแกง
ค่ะ
ใครเจอก็อย่าบีบแตรนะพี่
นะ
โบกมือได้เฮ้ยอย่างเงี้ยได้อย่างงี้ได้
นี่รถเมียหลังคันนี้จำเลยสีแดงทะเบียนไม่ต้องไปจำนะฮะเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนทะเบียน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพี่นะกรุณาอย่าปากดี อ๋อกูไม่ได้เงินเช่าถ้าเงินเช่าไม่แกะ แม่งโคตรปากดีเลย ตังเช่าเขาไม่ให้ตัดกูตัดเพราะตังกู
ในรายการคุยชนข่าวครับโดยคุณพุทธ อภิวรรณนะครับได้มีการให้ผู้สื่อข่าวลงไปยังพื้นที่ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ไปเจอกับนายบาสซึ่งเขาอ้างว่าเป็นคนที่ยกตู้เซฟให้กับเมียหรั่งนายบาสครับเป็นมอเตอร์ไซค์วินเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดคดีแม่ตั๊กนะครับเมียหรั่งมือขวาของแม่ตั๊กเนี่ยแหละครับได้มีการจ้างวานให้มอเตอร์ไซค์วินจำนวน4คนในราคาคนละ200 บาทบอกว่าให้ไปยกตู้เซฟไปกับรถไทยลุ่งสีแดงดำโดยบาสเล่านะครับว่าตู้เซฟเนี่ยสีดำหนักมากขนาดก็ถ้าวัดก็เท่ากับตู้เย็นโรงแรมจำนวน1ตู้ครับซึ่งเมียหรั่งจ้างให้มาขนออกไปก่อนเกิดเรื่องจากชั้น2โดยให้เหตุผลว่าเปิดไม่ได้จะเอาไปทำกุญแจเอาเป็นว่าติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับเพราะเชื่อว่าหลังจากนี้ไม่นานเกินรอครับทั้งเจนุชเอ่ยเมียหรั่งเอ่ยต้องออกมาปรากฏต่อหน้าสื่อแน่นอนและถ้าถึงวันนั้นเรามารอดูกันครับว่าเหตุผลที่ทั้งคู่หายเงียบไปนานขนาดนี้เป็นเพราะอะไรรอติดตามครับ